ในวันนี้ผมกับเพื่อนจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Sprunki เป็นเกมที่เรานั้นสามารถสร้างเพลงขึ้นมาจากตัวละครแต่ละตัวได้
นี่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 
แต่ว่าผมนั้นได้ทำการสร้าง mod ที่เป็นตัวละครของผมกับเพื่อนขึ้นมาเอง เรามาดูกันว่าตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมาเองนั้น จะตลกและแปลกแค่ไหน โอเคทุกคนก็ในวันนี้เนี่ย ผมกับแล็กซี่นะครับ ก็จะมาเล่น incredibox sprunki มันรู้จักไหมตูมันคืออะไร
ไม่รู้จัก
อ้าว คือเจ้า incredibox เนี่ยครับทุกคนก็คือมันจะเป็นเกมที่เรานั้นสามารถทำเสียงจังหวะดนตรีของเราขึ้นมาเองได้เว้ยเพื่อน ช่วงนี้เนี่ยผมเห็นแบบว่าขึ้นฟีด YouTube ผมขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ทั้งฝรั่งและในไทยนะครับ ก็คือเด็กค่อนข้างจะสนใจพวกตัวละครหน้าตาเบื่อหน่ายโลกใบนี้ ที่ยืนเรียงกันเจ็ดตัว มึงมึงว่าตัวไหนหล่อสุด
โอ้ว่าซ้ายสุดเหรอเพื่อน
ใช่เหรอวะมันต่างกันตรงไหนวะนี่เพื่อนเครื่องมือข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เรานั้นสร้างจังหวะเพลงขึ้นมาเองได้เว้ยถ้าเกิดว่าเราลากไออุปกรณ์พวกนี้นะครับไปใส่ไอตัวละครหน้าตาเบื่อหน่ายเนี่ยมันก็จะขับร้องทำนองดนตรีออกมาตามสีที่เราใส่เข้าไปเว้ยตูมประมาณนั้น
ยก ยกตัวอย่างได้ปะสักสักอันนึง
อ่ะ
อ่ะ
อย่างอันแรกอันแรกของเราเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเอ่อหูของโดราเอมอนนะตูมใช่ไหมหรือว่าตัวอะไรวะ
มันมีหูไม่มีมันไม่มีหู
อ้าวใช่เหรอถึงว่ามันคืออะไร
ไอ้ยูยูเอฟโอ
ใช่เหรอเพื่อน ยู เอฟ โอ มาเดี๋ยวกูลองใส่ดูเพื่อน ยู เอฟ โอ ของมึงนี่นะสมมติผมจะใส่ให้ตัวหน้าตาเบื่อหน่ายที่หล่อที่สุดที่มึงบอกปุ๊บ เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหมมีเสียงกลองเฮ้อ เฮ้อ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 เนี่ย
เหรอ อ่ะเอาไปแค่เนี้ย
มีแค่นี้ <laughs> ก็คือเราเนี่ยต้องเอาไอ้พวกนี้ใส่เข้าไปเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเสียงกลองไอ้ตูม และสมมติถ้าเราใส่ไอ้หนามหนาม spiky spiky ความแหลมใส่เข้าไปก็จะได้อีกดนตรีหนึ่งเข้ามาอ่ะ เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหมไอ้ตูม
เนี่ยอันนี้ได้ได้ได้จังหวะกองมาละสองอัน
เริ่มแบบมีทำนองใช่ไหมอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเออจานบินในตูมใช่ไหมใช่จานบินไหม
เออน่าใช่แหละเพื่อนไม่น่าจะเป็นอะไรฮะ
คือผมสองคนเนี่ยนะครับทุกคนไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องดนตรีเลยคือพวกกูเนี่ยไม่ได้มาทางสายเครื่องดนตรีเลยนะครับก็อาจจะพูดชื่อผิดไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับใครรู้ก็พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม
พวกกูเรียนคอมมาครับไม่รู้เรื่องดนตรีเนาะ
เป็นเด็กช่างคอมนะครับไม่ใช่นักดนตรีนะครับเราลองใส่เอ่อจานบินเลย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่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 
เออมันเป็นฉาบปะ
ฉิงเปล่าเพื่อนฉิงจับฉิงจับ
เฮ้ยจริงใช่ว่าว่าว่าฉาบนะ
อันต่อไปเลยเพื่อนอันนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อโทรศัพท์ Android นะครับ iPhone ของเรามาดูว่าจะเป็นเสียงอะไร เฮ้ยไอตุ่ม
เฮ้ย
มันกลายเป็นอะไรวะ
คาเมล่าแมน
ไม่ใช่
<laughs>
Cameraman เฉยเยอะ เยอะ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 
เฮ้ยกูอยากเห็นต้นไม้อ่ะกูอยากเห็นต้นไม้อ่ะเพื่อน
ต้นไม้เหรออันนี้เหรอ
เออมันคืออะไรวะอยากรู้อ่ะ
ไหนลองใส่ต้นโอ๊กให้หน่อยแล้วกันนะครับตามใจแล็กซี่ไปหน่อย ปึ๊บ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นดนตรีเหรอ
มันเป็นเหมือนไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอเครื่องไอเปียโนอ่ะไม่รู้อ่ะไม่อยากพูดมั่วโดนด่า
ก็คือจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีแบบเสียงทำนองนะครับทำนองอ่ะเราคือเรามีเสียงกลองเสียงทำนองไล่ตูมเราจะลองอันไหนดีวะอันไหนต่อไปดีมีต้นไม้แล้วก็ต้องมีดอกไม้ไหม
อ่าคู่กันของมันต้องคู่กัน
ไหนดอกดอกไม้ดอกไม้ เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยเสียงเหมือนไอ้นี่เลยเพื่อนงูเห่าอ่ะหางกระดิ่งอ่ะไอ้ตูม
เอออันนี้อาจจะเป็นงูเห่าหางกระดิ่งและตรงหัวเห็นไหมเห็นตรงหัวไหมหางมันนั่นน่ะหางมันนั่นน่ะ
อะไรวะ อ๋อนี่คือหางกระดิ่งแล้วเนี่ยกำลังสั่นใช่ไหมโอ้ก็คือโดนเตรียมโดนฉกนะครับไอแล็กซี่น่าจะตายก่อนมาอันต่อไปเพื่อนเขาควายไหมไหนลองดิเขาควายของเราไหนเราลอง
เออหาง อะ มันหนาวปะ
ไม่ มันหนาวมันสั่นหรือเปล่ามันสั่นเดี๋ยวต้องลองหยุดเสียงตัวอื่นดูดิลองฟังเสียงมันตัวเดียว อ๋อเสียงแบบ
อ๋อ <chuckles> เสียงแจ้งเตือนนะ
เออโทรศัพท์สั่นอะไอ้ตูม
<chuckles> เหมือนมันสั่นในคออ่ะอืม <chuckles>
เฮ้ยแต่ขอบตามันดำอยู่นะไอ้ตูมมันน่าจะไม่ค่อยได้นอนนะต่อไปเนี่ยจะเป็นถังนะครับผมเคยได้ยินว่าไอตัวละครพวกนี้เนี่ยมันจะมีชื่อของพวกมันด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้คือมาเล่นกันเลยนะครับผมแอบเล่นมาก่อนไอ้แท็กซี่นิดนึงก็คือรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับทุกคนมาไปดูอันต่อไปเพื่อนอันต่อไปเนี่ยจะเป็นถังครอบหัวอาจจะเป็นเสียงถังโขกกำแพงอะไรอย่างงี้หรอวะ
เสียงป๊อกป๊อกป๊อก
ใช่เหรอ เฮ้ย
นั่นไง
เนี่ย
โอ้ยนี่มันเร็วอันนี้เน้นแบบเหมือนแรปปะ
ใช่เหรอ
โอ้แต่ <chuckles> แล้วมันเหมือนเคาะกระป๋องอ่ะ
ใช่
ไม่น่าใช่ไม่น่าคู่กันละ
งบน้อยงบน้อยเอ้ยเดี๋ยวลองเปิดเสียงตรงนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยเมื่อกูเป็นแรปเปอร์เลยปะ เดี๋ยวลองเอาตัวต่อไปอันนี้จะเป็นแว่น วี อาร์ หรือเปล่า วี อาร์ หรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้จะดูแนวไซเบอร์นะตัวแบบโลกอนาคตใช่ไหมเสียงมันอะแล้วก็เป็นแว่น วี อาร์ แบบเหมือนแบตเตอรี่หมดแล้วก็เติมขึ้นมาเต็มนะครับ
แล้วก็หมดแล้วก็เติม <chuckles> วนกันไป
เออตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหญ้าสีเขียวนะครับไหนลองดูซิว่าหญ้าจะเป็นยังไง หญ้าสีเขียว
โอ้
อ๋อเสียงเออกว่านี้น่าจะเสียงฉาบจริงแล้วไอ้ตุ่มอันเนี้ย
โห อันนี้น่าจะง้าสุดแรงอ่ะอันนี้
ง้างสุดแรงอ่ะกระโดดกระโดดทุบอ่ะต่อไปนะครับอันนี้น่าจะเป็น หางหรือเปล่า
ตูดอะเหมือนตูดหมีอ่ะ
ตูดแล้วมีหางนะ
เมเออหางเออมันหันตูดให้อ่ะ
ไหนลองดิ อ๋อไม่ใช่ดิหว่า มันเป็นหูนี่หว่าเพื่อน
<laughs>
อ๋อนี่เป็นเสียงแบบเหมือนคาลิมบ้าไหมรู้จักคาลิมบ้าไหม
กูนึกถึงไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันแบบว่าต้องใช้ไม้ตีเหมือนเครื่องดนตรีไทยอ่ะ
คืออะไรวะ พินเหรอ
แล้วนาดเออเหมือนพิณเหมือนนาดเหมือนสักอย่างอ่ะเอ้ยต่อไปพระอาทิตย์เลยเพื่อน
อ่าน่าจะใช่เหรอพระอาทิตย์ฉายแสงเหรอ
อันนี้น่าจะแบบว่า
อลังการหรือเปล่าวะ
เออน่าจะ <laughs>
นี่โดมคือนึกว่าเทเลทับบี้ โอ้โหนี่สดใสจริงว่ะ
โอ้ย <chuckles> ดูดูแบบ
มีความสุขกับชีวิตอ่ะ
เป็นเป็นเพลงแบบร่าเริงขึ้นมาทันที
เออดูมีความสุขอ่ะอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนฟันปวกนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูฟันปวก เยอะเยอะเยอะ อ้าวไม่รอวะ
เฮ้ยเอา
มันหลับหรือเปล่าวะอ๋อ เฮ้ย beatbox beatbox เอ้ยเหมือนเป่าไอ้เนี่ยเพื่อนเป่า
เฮ้ย ทำเป็ดนะทำเป็ดทำเป็ด
ไม่รู้อ่ะรู้คืออะไรกัน
ใช่ป่าวะ
ลองลองใส่ในนี้อันนี้อะไรเนี่ยเครื่องช็อตไฟฟ้าเหรอ ยะ
โอ้โห
อ๋อบทร้องบทร้องว่ะ เขาเรียกอะไรวะกูเหมือนเคยเห็นอยู่ที่มันจะเป็นเหมือนไฟช็อตที่มันแบบว่ามันจะเป็นมันจะช็อตออกมาตามเสียงดนตรีอ่ะ
เหมือน เออเคยเห็นอยู่นะแต่ทำไมนึกไม่ออกวะ
มันชื่ออะไรวะลืมเหมือนกันนะครับทุกคนอาจจะผมย้ำอีกทีนะครับผมสองคนไม่รู้เรื่องอุปกรณ์ดนตรีเลยนะไม่รู้เลยนะครับลองคาวบอยดิเพื่อน นี่
เฮ้ยผิวปาก
อันนี้น่าจะเป็นคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์แมนเฮ้ย
นี่ไง ที วี แมน อ่าเฮ้ยเนี่ยเป็นบทร้องเห็นไหม
เฮ้ย ไอ้นี่มันร้อง
มันร้องว่าอะไรอ่ะ มาเร็วสนุกเวลาสนุกแล้วสวัสดีพวกนายชอบที่จะมีความสุขกันไหมมาเร็ว
<laughs>
ไง ลองลองลองนี้ลองนี้
โอ้โห
ลอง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 
เดี๋ยวหาจังหวะก่อน
เนี่ย
กูแงกกูแงกเอาแงวะ โอ้เพื่อนมันมันไม่ได้ร้องภาษาอังกฤษนี่หว่ามันร้องภาษาอะไรวะน่ะ
ภาษาอังกฤษ
ใช่เหรอวะ
เออมาต่อไปนะครับจะเป็นเอ่อเหมือนหูแมวเลยไหนลองใส่ซิ เฮ้
เฮ้ยเอ้ยไม่เห่า
เฮ้ยมันเห่ามันเห่า มันไอหรือเปล่าเพื่อนแบบ <coughs> ไหนลองอันต่อไปเลยดีกว่ากระต่าย กระต่ายนะครับทุกคน
เอ้ยคิตตี้คิตตี้เอ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละ
อันต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อคล้ายๆเหรียญใช่ไหมเดี๋ยวลองโละทิ้งก่อน ลองใส่เหรียญเข้าไปฟึบ
อุ้ย
โอเปร่าไอ้ตุม
ว้าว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  อันนี้แบบโทนต่
คือแบบน่าจะแบบทรงมีหนวดอะส่วนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวกูจะเก็บไว้ก่อนเป็นความลับไอ้ตูมเพราะว่ากูรู้แล้ว
ำใช่เหรอี่
น เออ
แล้วมึงไม่ให้กูรู้ด้วยวะ
ยังไม่บอกยังไม่บอกเก็บไว้ก่อนนี่เดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวกูลองทำเพลงเล่นๆดูสักเพลงไหมอยากรู้มันจะเป็นยังไงวะถ้ากูทำเพลง
อันนี้กูขอแบบขอแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
จะได้เหรอเพื่อนลูกทุ่งไหม
เฮ้ยเอ้ยมึงต้องทำได้ดิ
เนี่ยก็ก็มีเสียงร้องด้วย
เฮ้ยได้ได้ได้
เสียงร้องเสียงร้อง
เฮ้ยเอาเอาอันนี้มันร้องจีน <laughs> มันร้องจีน
ซามโลพูดอยู่ไรสู้แสบซึมฟันแอนเสียเกตานี่ไง
ลูกทุ่งจีน
เออแล้วกูก็มีแบบความลับมาให้มึงเว้ยเพื่อน
ความลับอะไรอีกวะ
คือ ผมนะครับทุกคนได้ทำการสร้างตัวละคร Sprunki ขึ้นมาเองนี่เป็นไงตูม
แบบเนี้ยนะ
เออเป็นตัวละครของพวกเราสองคนเว้ยเพื่อน
เหมือนแบบเหมือนเหมือนเป๊ะป่ะเหมือนเป๊ะป่ะ
โคตรเหมือนกูเลยกูเอาเสียงมึงจากในคลิปที่เราเล่นด้วยกันมาเว้ยตูมนี่
ไหนมึงพากูไปดูดิกูอยากเห็นวะอยากเห็นตัวกู
งั้นมึง มึงรอกูแป๊บนึงกูปิดไมค์ก่อนกูขอไปเสกแป๊บนึงเพื่อนโอเค ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอาตัวละครที่ผมนั้นนะครับสร้างขึ้นมาเอง จะมีเป็นตัวละคร Roblox ของผมเอง แล้วก็ตัวละคร Roblox ของเจ้าแล็กซี่นะครับ ระหว่างที่ผมเอาตัวละครที่สร้างขึ้นมากำลังโชว์นะครับ ผมทำการใส่หมวกอันนี้เข้าไป เพื่อเป็นการทำให้เขาตกใจนะครับ เด็กๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าไอ้หมวกนี่มันคืออะไร หมวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาใส่ไปในเกมโหมดปกติเนี่ย มันจะเปลี่ยนโหมดจากโหมดสดใสของเจ้า Sprunki กลายเป็นโหมด dark ที่มีแต่ความน่ากลัว ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าข้างในนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนโฉมก่อน มาแล้วทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการใส่ตัวละครที่ผมนั้นสร้างขึ้นมาเองแล้ว ของผมเนี่ยจะเป็นเจ้าหมวกคาวบอยตัวนี้นะครับ ส่วนของแล็กซี่เนี่ยจะเป็นสีขาวเนี้ยมึงพร้อมจะเห็นความวินาศหรือยัง
จัดมาดิเพื่อนกูอยากเห็นตัวกูละ
ได้ งั้นเดี๋ยวกูใส่ทำนองให้มันก่อน เพราะว่ากูเขินนะครับ เสียงมันเพี้ยน <laughs> เดี๋ยวกูใส่ทำนองก่อน
ใช่เหรอ
เอออ่ะดูทำนอง อ่านี้ใส่ต้นไม้ให้หน่อยฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
มาละมาละเอ๊ะโอ้มันแน่นอนไอ้เหี้ยมันแน่นอน
ฮึบ ยะ ยะ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ตรงผมเลย ของผมเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวคาวบอยนะหายตูมหนึ่ง สองสาม นี่ไงตูม
เย็ด
<laughs> มีป้ายด้วย
แล็กซี่
เลียว นี่กูร้องเพลง
มันชอบเล่น
เฮ้ย
toilet แล้วก็
นี่ นี่มีเสียงซ้อนเนี่ย
มันชอบเล่นสกีบี
<laughs> มันร้องว่าอะไรวะ
แล็กซี่
มันร้องอะไรอ่ะ
ชอบเล่น
มันชอบเล่น Toilet Tower Defense Lexi เนี่ย
toilet แล้วก็
แต่กูไม่ชอบเล่น <laughs> กูไม่ชอบ
มันชอบเล่นสกี บี
<laughs> มึงไม่รักเกมนี้เหรอ
เล่น
ของกูเป็นไง เท่ปะเท่นะ
เฮ้ยอย่างเหมือน
มันชอบเล่น
เหมือนเหมือนนะ
อะเหมือนเหมือนแบบว่ามันแบบว่าเข้าไปอยู่ในเกมอะตัวมึงอะ
toilet แล้วก็
ได้เหรอมึงอยากเห็นของมึงยัง
มันชอบเล่นสกี
ไหนของกูกูอยากเห็นของกูมากกว่าเว้ย
นี่นะครับ ของแล็กซี่เนี่ยจะเป็นไอตัวสีขาวอันนี้
มัน
เพิ่มหนึ่งสองสาม
ไหนดูดิไหนดิ
แล็กซี่
เอ๊
เอ้ยเย้
มันชอบเล่น
เอ้ยกูทรงผมกันน่ะ
toilet แล้วก็
เหมือนเหมือนแบบว่ากะลาก็เพื่อนตัดหน้ามาเติร์ดจัดอะไอเติม
มันชอบเล่นสกี บี แล็กซี่
เนี่ย
เอ้ยกูเฮ้ยอ่ะกูเฮ้ยอ่ะเอ้ย
มันชอบเล่น
เอ้ยเอ้ย
เนี่ย
toilet แล้วก็
เนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
เอ้ย
มันชอบเล่นสกี
เอ้ย
เนี่ย
เฮ็ด
บี
อันนี้ทุกคนเอาไปเปิดเป็นลิงโทนเอาไว้ฟังแบบโทรศัพท์โทรเข้ามาได้นะครับเพลงนี้
<laughs> ใครจะไม่ทำวะ
ชอบเล่น
เนี่ยนะครับทุกคนฟังนะครับเพลงนี้เลยนี่
toilet แล้วก็ มันชอบเล่นสกีบีแล็กซี่
มึงว่าเด็กอยากไปทำลิงโทนไหมเอาไปใส่เสียงโทรศัพท์โทรเข้าอ่ะ
เอ้ย ว่าน่าจะเอาแบบเสียงแค่เราสองคนอะไม่เอาอย่างอื่นอะ
<laughs> เดี๋ยวกูลองเปลี่ยนเป็นอันนี้
ไหนวะอุ้ย ไอ้เหี้ยมึง อุ้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยตัวผีหลอกเพื่อน
ไอ้เหี้ยดูมัน ไอ้เหี้ยดูมันมองหน้าดิเหี้ย
อันนี้ตัวอะไรเนี่ยเพื่อน
กูจะไปรู้มึงเหรอกูไม่รู้กูไม่เล่น
หน้า หน้ากากคาซิโดหรือเปล่ามาเดี๋ยวลองตัวแรกเลยนะครับ Bew pakorn ช็อปเป็นร้านบริการขายตัวละคร Toilet Tower Defense นะครับ บอกเลยว่าตัวละครถูกๆเยอะมาก รวมไปถึงไอเทมในเกมแบบอื่นๆด้วยนะครับ อย่าง Anime Defense หรือว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense ก็มีเหมือนกัน ใครที่สนใจเนี่ยสามารถกดที่ใต้ลิงก์ของพี่ได้เลยนะ จะมีลิงก์แปะอยู่นะครับตรงนี้ เข้ามาก็ล็อกอินให้เสร็จสรรพแล้วก็เลือกซื้อของตามใจได้เลยนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Bew pakorn ช็อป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 ตัวสีส้มของเราดูกันว่าจะเปลี่ยนไปไหมมึงว่ามันจะเปลี่ยนไปไหม
กลัวไม่เปลี่ยนหรอกมันก็แค่เปลี่ยนพื้นหลังวะ
อ่า อ่าเดี๋ยวลองดู
โอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยหัวใจ
หัวใจ เกลือ
เหี้ยเลือดเลือดเลือดวิ่งออกจากตาเหี้ย
เออโคตรสยองขวัญกูปิดเสียงไอ้นี่ก่อนกูกลัว
เหมือน เว้ย
เนี่ยมาลองดูตัวสีแดงกันบ้าง
โอ้โห
เฮ้ย มันผูกคอไอ้ตูม
ไอ้นี่ผูกคอ
เฮ้ย
โหแล้วหน้ามันหายไปครึ่งนึงอุ้ยอุ้ยมันยิง
ใช่หรอ
เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว
ก็ไม่น่าจะใช่เสียงจริงนะอันนี้น่าจะกินรสชาติด้วยป่ะมันเสียงรสชาติด้วยป่ะ
อะไร
อ่ะเดี๋ยวลองอันต่อไปเลยอันนี้น่ากลัวว่ะผูกคอเนี่ย นี่อะไรหุยตุ้มหัวขาดเพื่อนผีหัวขาด
โอ้ โหหน้ามันมันหายไปครึ่งนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกระเด้งมันกระเด้งยะยะยะ
เฮ้ย อันนี้แบบมาล็อกแล้วอันนี้มาล็อกแล้ว
มันสะอึกสะอึกหรือเปล่าวะ เออโคตรน่ากลัวตูมอันต่อไปนะครับเป็นโทรศัพท์
เฮ้ยเฮ้ยนี่เฉยๆวะ
เอออันนี้ไม่มีอะไรเลยอะ แต่ร้องเพลงเร็วขึ้นนะ
แต่เสียงมันเปลี่ยนนะ
เงี้ย ดูดูงูเห่าหางกระดิ่งกันดีกว่าเพื่อน
เน้นต่อไปงูหางงูหางกระดิ่ง
งูเห่าหางกระดิ่ง
โอ้โห
เฮ้ย
เหี้ยแม่งตาทะลุมา
เพื่อน หอยทากหรือเปล่าวะ
แม่งจากงูหางกระดิ่งกลายเป็นหอยทาก แต่ยังคงยังคงเสพของกระดิ่ง
เฮ้ยแต่เสียงเหมือนเดิมนะเสียงเหมือนเดิม เออยังเสียงเหมือนนะงูเห่าหางกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับต่อไปแมวแมวเพื่อนแมวแมว
เอ๊ะ
อ๋อนี่ต่างกันยังไงเนี่ย ตาค้าง
เหมือน
อ๋อมันกลัว
เหมือนเดิมเหรอ
เนี่ยมันดูสั่นสั่นนะเพื่อน
มันหนาวมันหนาวแหละ
หนาวตั้งแต่สองตัวนี้ไม่น่ากลัวเนี่ยตัวกลางกับตัวนี้ ลองตัวต่อไปเจ้าถังของเราเสียงเคาะโอ้โหตัวหัวขาดอะ
โอ้โห ผมแม่งแม่งโดนกัดไปครึ่งหน้า
คุกกี้หรือเปล่าวะเพื่อน
เออคือคุกกี้สตรอเบอรี่เปล่าวะ
คุกกี้โดนกินหรือเปล่าวะ <laughs> คุกกี้โดนกินหัวขาดเอานี่เอาไปก่อนกลัวอันนี้ได้เอาไปอันนี้ได้กลัว
เอางูหางกระดิ่งออกดิ
<laughs> อันต่อไปจะเป็นไอ้นี่ วี อาร์ ของเรา โอ้โหตูมดูดิ
อุ้ย โห
เปิดตามาแว่นแตก อุ้ยเสียงนี้น่ากลัวนะ
โหแล้วดูมันยิ้มแล้วดูมันยิ้มดิ
ฟันอย่างดำอ่ะเพื่อนอุ้ยแต่เสียงมันน่ากลัวนะอันเนี้ย ตึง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 ต้นหญ้าดิต้นหญ้าของเรา โอ้โหเฮ้ยแต่กลัวตัวนี้เท่ว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มันอ้าปากได้ตูม
เหี้ย
มันจะงับมึงเปล่า
อันนี้มันแบบว่าเหมือนมันมันกรีดร้อง
มันกรี๊ดหรือเปล่ามันเห็นเราไง เอฟ ซี พี่จูน้อย Channel ผมตอนแรกมันเป็นเสียงฉาบนี่ตัวเนี้ยออกมาจะฉาบที่มานาน
เออ ไม่ใช่ละอันนี้มันกรีดอันนี้มันกรีดละ
เออตัวไปนะครับเอ่อหาง โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้ทรมานว่ะ
แม่งโดน แม่งโดนเสียบ โอ้แล้วดูแม่งไงแม่งโดนเสียบโอ้ย
เออ เฮ้ยลูกกระตาหลุดด้วยตูมเพิ่งเห็น
ใช่เหรอ
เนี่ย
วายไอ้เหี้ย
เลือดไหลจากเกมอันนี้มึงว่าใช่เกมเด็กไหม
โหมดแรกอะเกมเด็กอะไอ้อันหลังอะโหมดคนโต
<laughs> ก็ถ้าเด็กไม่รู้เข้ามาเล่นนะน่าจะมีกลัวนะครับไม่กล้าออกแน่เลยอะเออ
ปิด ปิดอะ <laughs> ต้องแบบสะดุ้งไปปิดอะกดออกเว็บอะ
ดูพระอาทิตย์ดิ
วาย
โอ้ยอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะลูกตา
ใช่ใช่อันนี้แค่ตาใหญ่ขึ้นมาเอ้ยต่อไปเป็นไอ้นี่
เขาทราย
เขี้ยวเขาตาย เอ้ย
เฮ้ยมาจ้องแล้ววะ
มันมันมันไม่เปลี่ยนว่าแต่โอ้ย
เฮ้ย ตกใจ
เอาปากปากมัน <laughs> ปากมันยาวขึ้นมันใหญ่ขึ้น
ปากฉีกปากฉีกปากฉีกไม้ไม้ของพ่อ
อันนี้ต้นไม้ต้นไม้แบบฮะ
เฮ้ย
ใครเนี่ย
คนหายตูมเนี่ย missing
แล้วมันจะให้เสียงยังไงวะ
นั่นดิ
มึงลองปิดตัวอื่นดิ โห
อุ้ยอันนี้น่ากลัวว่ะไอ้ตูมขนลุก
โห หลอนอะ
ขนลุกจริงเนี่ย
แล้วมึงดูดูสีน้ำเงินตอนตอนมึงปิดเสียงมัน
ดูดิ โหมีแต่ลูกตานะครับลองไฟฟ้าพี่ไฟฟ้าช็อตกูดิ
โอ้โห
โหกูนึกว่าเอเลี่ยนอ๋อนึกว่า
อันนี้ไม่น่ากลัว ฟันแม่งไม่ค่อยน่ากลัว
เออฟันขาวจ้วเลยอ่ะเฮ้ยมาดิมาดูตัวกูดูตัวกู
เออเออมึงอะ
ตัวพี่ junoiz ร่าง dark
เย็ดเฟก คือแว่นหายไปแล้ว
เมื่อไหร่ไปแล้วกลายเป็นตัวปลอมนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเด็กที่ไปหลอกขอตัวละคร Toilet Tower Defense ของผมนะครับ
ใครใครที่แบบว่าขอบ่อยๆแล้วก็เจออย่างนี้หน่อยนะ
เออกลายเป็นร่างปลอมนะครับเฮ้ยตูมนี่เพลงจีนเราอะเพลงจีนเพลงจีน
ไหนวะ ทีวีแมน
เพลงจีน
โอ้ยเหี้ยดูแม่ง
โอ้โห นี่น่ากลัวจริงว่ะเพื่อนมึงกลัวไหมอันนี้น่ากลัวไหมหนีไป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 ทุกอย่างมันมันมีบางอย่างผิดปกติพวกเราพวกเราตายหมดแล้ว
วิ่งหนี
มันไม่จริง นายหนีนายแอบไม่พ้นหรอกไม่ปลอดภัยหนีไป โหยมันมันให้เราหนีเพื่อน
เหมือนว่ามันกำลังเตือนเราเพื่อน
ไม่แต่กูตายแล้ว
เออหนีอะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่นี่ตัวตัวมึงตัวมึงตัวตูม
เอ้ยต่อไปตัวกู กูเลย เอ้ยอ้าว
เฮ้ยตัวมึงไกล
เอ้ยกูมีแค่หัว
กระสือกระสืออันนี้เป็นลำไส้ดูดิ
ลำไส้แล้วอย่างอื่นอ่ะหัวใจตับ
ไม่มี
ปอดกูหายไปไหน
กูไม่ได้ตามกูขี้เกียจ <laughs> ต่อไปนะครับกระต่ายกระต่าย
คิตตี้ว้าย
โอ้โห นี่น่ากลัวว่ะ
เหมือนเหมือนโดนต่อยที่หน้า
ดูตัวอื่นก่อนเออกูนี่น่ากลัวจริงว่ะ
หน้าแบบหน้าแหวกอ่ะจมูกมันดูจมูกไปดิ
ตัวสุดท้าย
ไอ
ตัวคมฮูดเสียงเสียงทุ้มเสียงทุ้มเสียงต่ำ
อะ ไอ้นี่รู้สึกไหมน่ะ โอ้ย
โอ
เหมือนอ้ยู่ในโบสถ์
เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยกูว่ามึงว่ามึงให้ความน่ากลัวกี่เปอร์เซ็นต์ในตูม
ว่าสองอ่ะ
มึงไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่
เอา